เมตาเวิร์ส Metaverse เป็นคำที่มาจากคำว่า Meta และ Universe โดย Meta หมายถึงสิ่งที่อยู่เหนือและเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เป็นพื้นฐาน ในขณะที่ Universe หมายถึงจักรวาลหรือโลกที่มีอยู่ ดังนั้น Metaverse หมายถึงโลกที่อยู่เหนือจักรวาลที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน มันเป็นสถานที่ที่ผู้คนสามารถเข้าร่วมและมีปอนระบบเสมือนจริง VR และอื่น ๆ สำหรับเกี่ยวกับ Metaverse สิ่งที่ควรรู้คือ การสร้างและเชื่อมโยงโลก Metaverse คือพื้นที่ที่ผู้ใช้สามารถสร้างและปรับแต่งโลกของตนเอง โดยมีอิสระในการเชื่อมโยงกับผู้อื่นผ่านเครือข่ายออนไลน์ เป็นการผสมผสานระหว่างโลกเสมือนจริงและโลกอย่างเป็นจริง เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง และคอมพิวเตอร์กราฟิกที่มีความสามารถสูง เพื่อสร้างประสบการณ์ที่สมจริงและสามารถทำให้ผู้ใช้รู้สึกว่าพวกเขาอยู่ในโลกเสมือนจริง การใช้งานและประโยชน์ Metaverse มีภาพลักษณ์สำคัญในหลายด้าน เช่นในเกมคอมพิวเตอร์ Metaverse มีศักยภาพในการสร้างประสบการณ์เกมที่เพิ่มความเสมือนจริง และสมจริงแต่มันยังสามารถใช้ใน Metaverse ที่เป็นกลางสามารถทำให้เกิดปัญหาด้านความเป็นส่วนตัว ความมั่นคงของข้อมูล และการควบคุมของบริษัทใหญ่ในการกำหนดกฎเกณฑ์ นอกจากนี้ยังมีความกังวลเกี่ยวกับ Metaverse ที่อาจสร้างภาพลักษณ์ที่เท็จและการสร้างการแบ่งแยกในสังคมออนไลน์ Metaverse เป็นแนวคิดที่กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วและมีความสนใจจากหลายด้าน Metaverse อย่างมีสติสำคัญในอนาคต ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ